มาแล้วครับ รถไฟขบวน สองห้าหนึ่ง นะครับ ต้นทางธนบุรีหรือว่าจนันจรัญสนิทจรัญสนิทวงศ์นะครับ ออกจากธนบุรีนะครับ เวลา สิบสามนาฬิกาสิบนาทีนะครับ มาถึงชุมทางหนองปลาดุกนะครับ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนะครับ ล่าช้า สิบ นาทีนะครับสำหรับขบวน สองห้าหนึ่ง นะครับ วันนี้ทำขบวนโดย จี อี เอ นะครับ นัมเบอร์อะไรเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ออกจากสถานีต้นทางนะครับ สิบสามนาฬิกาสิบนาทีของวันที่สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับนี่นะครับ จี อี เอ นะครับ จี อี เอ สี่ห้าสามแปด นะครับ จัดหวีดสามช่าให้เลยนะครับ ขอบคุณพอขอรอนะครับ ขบวน สองห้าหนึ่ง นะครับ ต้นทางธนบุรีนะครับ ปลายทางประจวบคีรีขันธ์นะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ